ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงาน ตำแหน่งพนักงานจ้างเหมาบริการ รอบที่ หนึ่ง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอนำเสนอข้อมูลดังนี้ Hi everybody, may I introduce myself? My name is สุรภา จันมี My nickname Nat. I am a bachelor degree in computer business of ราชภัฏพระนคร University. I am teacher at ชนบท Sub-District Non-Formal and Informal Education Center. ผู้รับการประเมิน นางสาวสุรภา จันมี ผลการปฏิบัติงานตามตัวชี้วัด ตัวชี้วัดที่ หนึ่ง ด้านปริมาณผลงาน หนึ่งจุดหนึ่ง จำนวนนักศึกษาขั้นพื้นฐานทั้งหมดจำนวน แปดสิบสี่ คน ระดับประถมศึกษาจำนวน แปด คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน ยี่สิบหก คน และระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน ห้าสิบ คน หนึ่งจุดสอง จำนวนผู้รับบริการการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ โครงการกลุ่มสนใจหลักสูตรการสานกระเป๋าจากเส้นพลาสติก โครงการกลุ่มสนใจหลักสูตรการจัดสวนหย่อม โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนหลักสูตรการมุงหลังคา และโครงการกลุ่มสนใจการทำดอกไม้คริสตัล หนึ่งจุดสาม จำนวนผู้รับบริการการจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โครงการส่งเสริมการเรียนรู้ หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โคกหนองนาโมเดล หนึ่งจุดสี่ จำนวนผู้รับบริการกิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการการจัดการศึกษาตามแนวพระราชดำรัส เศรษฐกิจพอเพียงหน้าบ้านสวยหลังบ้านสวน หนึ่งจุดห้า จำนวนผู้รับบริการกิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต โครงการส่งเสริมให้ความรู้การดูแลสุขภาพผู้สูงอายุ หนึ่งจุดหก จำนวนผู้รับบริการกิจกรรมการศึกษาตามอัธยาศัย กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ห้องสมุดเคลื่อนที่ ห้องสมุดกศน.ตำบล บ้านหนังสือชุมชน อาสาสมัครรักการอ่าน หนึ่งจุดเจ็ด จำนวนผู้รับบริการกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน มีกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนตามแผนค่าเป้าหมายที่กำหนด หนึ่งจุดแปด ร้อยละของการสำรวจการรู้หนังสือและความต้องการศึกษา มีการสำรวจข้อมูลการรู้หนังสือและความต้องการการศึกษาของประชาชนในพื้นที่ หนึ่งจุดเก้า จำนวนผู้รับบริการที่เข้ารับการประเมินการรู้หนังสือ มีการประเมินระดับการรู้หนังสือของนักศึกษาใหม่ทุกภาคเรียน ตัวชี้วัดที่สอง ด้านคุณภาพผลงาน สองจุดหนึ่ง คุณภาพของผลงานการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปฏิบัติงานตามบทบาทหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ประชาสัมพันธ์รับสมัครนักศึกษา เอกสารใบสมัครของนักศึกษา จัดทำแผนรายบุคคล จัดตั้งกลุ่มผู้เรียน จัดทำแผนรายภาคเรียน สิบแปด ครั้งระดับประถม ม.ต้น และม.ปลาย จัดการเรียนการสอน จัดทำใบความรู้และใบงาน จัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิต รายงานคุณธรรมจริยธรรม และจัดทำกศนสี่ สองจุดสอง ร้อยละของนักศึกษาที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน สองจุดศูนย์ศูนย์ ขึ้นไป มีการจัดทำรายงานสรุปผลการเรียนที่ปริ้นจากโปรแกรม ไอ ที กศน.อำเภอชนบท สองจุดสาม ร้อยละของนักศึกษาที่เข้าสอบ จัดทำรายงานของนักศึกษาที่เข้าสอบปลายภาคเรียนทั้งสามระดับ ระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย คิดเป็นเปอร์เซ็นต์การเข้าสอบทั้งหมด แปดสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ สองจุดสี่ ร้อยละของนักศึกษาที่มาพบกลุ่มเฉลี่ยต่อสัปดาห์ มีการจัดทำรายงานกศนสี่ จัดทำบัญชีลงเวลาเรียน สองจุดห้า คุณภาพของการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ มีการจัดทำรายงานสรุปผลการดำเนินงาน เพื่อทราบผลสำเร็จของโครงการ สองจุดหก ร้อยละของผู้จบหลักสูตรอาชีพที่นำความรู้และทักษะไปใช้ประโยชน์ มีการสำรวจติดตามผลผู้เรียนที่จบหลักสูตร เพื่อทราบความก้าวหน้า สองจุดเจ็ด คุณภาพของผลงานการจัดการศึกษาตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีการจัดทำรายงานผลดำเนินงานโครงการ สองจุดแปด ร้อยละของผู้เข้าร่วมกิจกรรมการจัดการศึกษาตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ที่นำความรู้ไปใช้ในครัวเรือน จัดตั้งกลุ่ม ตั้งศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง มีการสำรวจติดตามผลการนำไปใช้ประโยชน์ของผู้เข้าร่วมกิจกรรม สองจุดเก้า คุณภาพของผลงานการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน มีการจัดทำรายงานสรุปผลการดำเนินโครงการ สองจุดสิบ คุณภาพของผลงานการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต มีการจัดทำรายงานสรุปผลดำเนินโครงการ สองจุดสิบเอ็ด กิจกรรมการจัดการศึกษาตามอัธยาศัยที่ได้ดำเนินการ กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่ รถโมบายกศน.อำเภอชนบทเคลื่อนที่ ห้องสมุดกศน.ตำบลวังแสง กิจกรรมอาสาสมัคร สองจุดสิบสอง ผลงานดีเด่น การอ่านสู่ความสำเร็จ วัตถุประสงค์เพื่อต้องการให้นักศึกษาอ่านหนังสือได้วันละ สามสิบ นาทีต่อวัน เพื่อนักศึกษาใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ เพื่อให้นักศึกษาเป็นผู้ใฝ่รู้และสนใจในการอ่านตลอดเวลา สองจุดสิบสาม คุณภาพของกศน.ตำบล ตามมาตรฐาน กศน.ตำบล พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ตัวชี้วัดที่ สาม ด้านความรวดเร็วหรือความตรงต่อเวลา ปฏิบัติงานตามบทบาทหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง มีการติดป้ายบอกเวลาทำการเปิดปิดกศน.ตำบลวังแสง มีความรับผิดชอบในการเข้าเวรธุรการกศน.อำเภอชนบท ส่งงานกศน.อำเภอชนบทตามกำหนด ตัวชี้วัดที่ สี่ ด้านการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า เมื่อจัดการเรียนการสอนเสร็จแล้วทุกครั้งเวลาพักเที่ยง ปิดคอมถอดปลั๊กปิดไฟ ก่อนออกไปรับประทานอาหาร ใช้กระดาษรียุทธในเอกสารที่ไม่เป็นราชการเช่นใบความรู้และใบงานเป็นต้น ขอจบการนำเสนอรายงานตามตัวชี้วัด ขอขอบคุณมา ณ โอกาสนี้ ขอบคุณค่ะ